ตัดแล้ววะ มันมันตัดไปค่ะพี่น้องเมื่อกี้นี่ข่อยใส่ข้าวเบื่อใส่ไอ้นั่นละเด้อใส่หัวหอมอหย่างแล้วที่ข่อยตำไว้หั่นนะ มันตัดไปเมื่อกี้หั่นนะโทรโทรศัพท์ข่อยไอ้ มันเก็บข้อมูลบ่ได้หลายข่อยสิไปเพิ่มข้อมูลอยู่ดอก นี่มีอันนี้นำเด้อนี่เฮ็ดสั้นๆให้เบิ่ง นี่ มีฟักทองเห็ดฟางแล้วก็บวบเนาะ เดี๋ยวมาใส่กันเลยแต่เดี๋ยว บ่ซั่นเดี๋ยวเมมมันเต็ม เดี๋ยวมัน ไล่บ่ได้อีก เฮ็ดคลิปบ่ได้อีก บ่มีผักชีเด้อมื้อนี้เด้อผักขาข้อยก็เก็บเอาหลังบ้านข้อยนี่ล่ะ เทลงโลด บ่แม่นมันดับไปอีกแล้วบ่พี่น้องบ่ดับเทื่อแล้วบ่ หน่อไม้ก็ไปเอามาจากบ้านในบางอู้เพิ่นไปขอเพิ่นมาเมื่อวานเพิ่นว่ามันอันนั้นเบิดละว่าซั่นมันมันบ่ทันได้เป็น ว่าซั่น เบิ่งยาวๆไปเด้อเด้อสักหน่อยเด้อ เดี๋ยวตัดคลิปตัดต่อคลิปบ่เป็นข้อยนะ อันนี้ก็ ผักคะกับผักอีตู้ผักคะก็เก็บเอาหลังบ้านเฮานี่ล่ะอันนี้เด้ ผักคะน่ะเห็นอยู่บ่ เนาะก็สิเห็นอยู่แหละเนาะเออนั่นล่ะ นี่ล่ะ ซื้อในมาแล้วผักอีตู้ก็ได้นะหากบ่ได้ปลูกเทื่อบ่บ่ได้ไปซื้อดินเทื่อ เล็งไฟแน่หน่อยนึง เดี๋ยวคลิปมันสิยาวไปเดี๋ยวมันสิตัดของข่อยอีก คนดูได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าไอ้นั่น เพราะว่าอีหยังเพราะว่าไอ้ ข้าวเบื่อมันสิติดก้นหม้อ ครั้งแรกหั่นข่อยใส่หน่อไม้ใส่ไอ้ ใบยะนางแล้วก็เอ้ยนั่นใส่น้ำยะนางหั้นนะ แล้วก็นั่นข่อยมาตำข้าวเบื่อข้าวเบื่อกับไอ้หัวหอม แล้วก็ตะไคร้ใส่ ที่หั้นนะ บัดนี้ละคลิปละมันละตัดไป เว้าบ่ทันฮอดสองความซ้ำ <laughs> นี่มันเริ่มเข้มข้นแล้วพี่น้องวันนี้ข่อยสิเฮ็ดเข้มข้นหน่อยข่อยใส่ข้าวเบื่อหลาย ข่อยอยากกินราดข้าวเจ้าหั้นนะราดข้าวสวยฮ้อนๆนั่นก็ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะตอนนั้นข่อยนั่น มันตัดไปยังวะอยู่ซื่อๆก็ตัด เดี๋ยวเราสิมาใส่ปลาแดกก่อนเนาะมันเดือดละเพราะว่าเราบ่ให้ผักสุกหลาย นี่เด้อชูรสเด้อ ถ้าข่อยกินคนเดียวข่อยใส่เด้อชูรสแต่ว่าผัวอยู่หั่นข่อยบ่นั่น บ่ใส่แค่นั้นก็พอแล้ว นี่ใส่ปลาร้านำ ใส่หลายๆด้วย ใส่น้ำปลานำ บ่ใส่เกลือเด้อใส่น้ำปลาใส่ปลาร้าแล้วน่ะ มันสิเค็ม ข่อยใส่น้ำตาลแน่หน่อยนึงเด้อ <laughs> ข่อยเห็นหมู่ข่อยบอกมาเพิ่นว่าใส่น้ำตาลแน่หน่อยนึงมันจังสิแซ่บว่าซั่น นี่เดือดแล้วพี่น้อง อืมติดก้นแล้ว ใครอยู่บ่ติดหลายปานใด เดี๋ยวมันพุ่งก่อนเนาะพุ่งดีๆก่อน แกงหน่อไม้ เห็นบ่ขนาดน้ำยานาง ดูล่ะ น้ำเขาใส่หน่อยเดียวนึง พอดีเขาไปตลาดเมื่อเช้านี้เขาได้เป็นเขาไปซื้อมาเป็นขวดมาขวดหนึ่งยี่สิบห้าบาท ที่เขาเจ้าปั้นไว้แล้ว โอ้ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าฝนก็บ่ตก อืมแซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บพี่ดี อืม แซ่บ แซ่บแล้ว ข่อยกินเค็มหน่อยหน่อยนึงแต่ว่าหักแซ่บแล้วอีหลีแซ่บอีหลีแล้วใส่น้ำปลาน้อยนึง ข่อยหั้นคนมักกินเค็ม แต่ข่อยกินผู้เดียวเด้ออยู่บ้านข่อยบ่มีไผกินเด้ ลูกข่อยก็บ่กิน ผู้น้อยหั้นกินอยู่หากกลับค่ำซ้อมซ้อมร้องเพลงเนาะพี่น้องเนาะซ้อมร้องเพลงสิไปประกวดอยู่ไอ้โรงเรียนมหา ประกวดวันที่ห้านี่ค่ะวันที่ห้าธันวานี่ค่ะ อืมอุ้ยหอมปลาแดก หอมเจ้าเจ้าเลย อืม น่าสิสุกแล้วล่ะพี่น้อง เพื่อนเพื่อนจ๋าน่าสิสุกแล้วเด้อ มากินนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ อืมดูเป็นตาแซ่บขนาดเนาะ อืม มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อ เฮาเฮาสิบ่ให้ไอ้นั่นมันสุกหลายเนาะฟักนี่เฮาสิเอาไว้เคี่ยวแบบ เอ่อเอาไว้ยำแบบกึดๆๆๆนะพี่น้องนี่ เด้อเพื่อนๆเด้อ เดี๋ยวสิมาใส่อันนี้ละ มาใส่ผักอีตูกับไอ้เนี่ยผักขานี่ล่ะ ใส่หลายๆโลดผักขากับไอ้ต้นหลังบ้านข่อยนี่ล่ะผักอีตูข่อยซื้อมาว่าข่อยซื้อเม็ดมาแล้วข่อยบ่ได้ปลูกเทื่อ หึเสียดาย ผักกะแยงบ่มีมื้อนี้น่ะ <laughs> มีแต่ผักแพรวตลาดก็ได้ ตลาดบ้านข่อยก็มีหลายเด้ วันอาทิตย์ วันอังคาร แล้วก็วันหัส วันศุกร์เห็นไหม เว้นไว้วันเดียววันเสาร์อุ้ยหอม คิดฮอดบ้านเด้ คิดฮอดบ้านเฮาเด้ นี่ก็อันเป็นว่าเสร็จสิ้นแล้วเนาะค่ะ อันเป็นว่าจบปันแล้วจบคลิปแล้วค่ะสิปิดคลิปแล้ว หอมคักวันนี้พี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินนำกันกินแซ่บๆเด้อ ข่อยมักหลายนี่แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งสิก็ ก็มักกินยังวะ อืม พูดนะ โอ้ยเอาส่ำนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะเสร็จพอดีปิดแก๊สแล้วเนาะ อือสุกหลายก็บ่แซ่บ <laughs> เอาปิดแก๊สแล้ว โชว์เบิ่งเด้อคุณ อืมเป็นแต่แซ่บเนาะ โอ้ยตุยตุยเลย กินสองมื้อพุ่นล่ะพี่น้องกินบ่เบิดข้อยก็ใส่ตู้เย็นไว้ เข้าห้องฟรีซไว้เพราะว่ามันหายากอยู่พี่น่ะหน่อไม้ก็หายาก อยู่ตลาดมื้อเช้านี้ข้อยว่าสิซื้ออยู่โลหนึ่งสี่สิบห้าสิบบาท แต่ว่าข้อยหักเลยว่าไปได้มาแล้วก็เลยบ่ซื้อ เอาค่ะไปกันแล้วเนาะนะคะเนาะเอาบ๊ายบายค่ะ มาเด้อค่ะมาเฮ็ดแกงหน่อไม้นำกันมื้อนี้น่ะนี่ อยากกินแกงหน่อไม้เด้อมื้อนี้น่ะ นี่เฮ็ดแกงหน่อไม้อันนี้ข้อยก็ใส่น้ำยานางไปกับพริกซื่อๆเนาะ นี่เครื่องนี่ข้อยตำไว้แล้ว เครื่องนี่ก็ก็ตำใส่ข้าวเบือ พริกแล้วก็ เอ่อหัวหอม แล้วก็ตะไคร้เนาะตะไคร้นี่ไอ้ตะไคร้นี่หัวตะไคร้นี่ข้อยมักตำเนาะพี่น้อง ข้อยมักตำเอา อยากกินเด้มื้อนี้นะ โอ้หอมน้ำยานางเด้นี่ ถ้าว่าให้เฮ็ดได้ทุกขั้นตอนให้เบิ่งหั้นก็คือสิคลิปก็สิยาวไปเนาะ เพราะว่าไอ้โทรศัพท์ข่อยหั้นมันเก็บไอ้ ข้อความบ่ได้หลาย iPhone เจ็ดอะ บ่ได้ไปเพิ่ม